ไปแล้ว เออ ไอเบียร์ เอ๋ไปแล้วเอ๋
โอ้พี่พลพี่ติดดิวเฮ้ยทำไมไอเฟียสมันไอเฟียสใส่ฉายาอะไรวะเฟียส
เอ้ยจะไปไหวยังวะ
ไอเฟียสมันใส่ฉายาเฮียอะไรน่ะ
User left your channel.
โอ้ยมีเบียดมีเบียด
เบียดกูด้วยไอ้เฮียนี่ไอสัตว์บังอาจ
โอ้ยเบียดว่ะ
มาเบียดกูไอสัตว์
ไอเบียร์อย่าแซงกูเบียร์
เราไม่ได้ว่ากะ
เฮ้ยพี่เอ้ยไม่ได้ว่ายขึ้นบกนะว่ายผ่านผมไปนะ
ไอเฟียสไอเล็กเล็กดูชื่อพี่เล็กเล็ก
ดูอยู่
ไม่ได้กะเอาหรอกเอาสนุก
ไอสัตว์ตัวเอ็กซ์ที่ใครที่ว่ายคู่กูเนี่ยไอสัตว์เดี๋ยวเจอบอกกูจะยิงมึงให้ตายเลยสัตว์
คุยอะไรวะไอสัตว์
เฮ้ย
ไอเฟียสไอเล็กไอเล็กชื่อพี่เล็กไอเล็กกูเล็ก
ดูอยู่
กูผ่านแน่ๆเนี่ย
เบียร์แม่ง
เล็กเล็กพี่หนึ่งแล้วเล็กไอพี่หนึ่งละ เล็กพี่
เล็กของกูเล็กเล็กเล็กของกู
ยัง
เล็กเล็กดูพี่เล็กเล็กดูพี่เล็กพี่ผ่าน
ผ่านผมไปผ่านผมไปต้องผ่านผมไป
เล็กเล็กดูพี่เล็กดูพี่ดิ เล็กดูชื่อพี่เล็ก
ผ่านผมไป
ผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้วเนี่ย
ยัง
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
ยัง
กูดึงไอ้เล็กที่หนึ่ง
กูนำ
ผ่าน
ไอ้เหี้ยลากผีมาเขาต้องไปรับอ่ะ
กูนำ
ลากผีมา
ไอ้เล็กพี่ดิเล็ก
โดนผีไล่
มัน
โดนผีไล่
เฮ้ยมึงพอแล้วสามตัวมึงไอ้สัตว์
โดนผีไล่ โดนผี
เนี่ยมันกำลังมาเนี่ย
มัน
ไอ้เล็กพี่ได้ด้วยเล็ก
ผมถ่ายรูปไว้
เออพี่นี่แหละของแท้สัตว์จริง
แต่มีพี่เบียร์คนหนึ่งอะได้แล้ว
เอาพี่ทำไม ปั๊ม
ไม่ได้เลยกูดำโด่งอ่ะ
เออกูตามตัวดิเบียร์มาเลย
ไม่ดิวคือดิวนำมาคนแรกเลย
กูไม่เข้าใจว่าทำไมมันว่ายเร็วกว่ากูว่าคอมันแรงกว่ากู
แรงเหี้ยอะไร
ใช่